สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชพาเข้าป่านะคะทุกคน เราก็เจอเห็ดผึ้งแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เย้เห็ดผึ้งดอกแรกนะคะของวันนี้ หญิงนุชก็เจอแล้วนะคะ ข้างในก็มีนะคะ แต่ว่า มันเป็นเหมือนรอยสัตว์กินนะคะ สงสัยกระรอกเนาะ ดอกนี้งามหลายนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน เห็ดผึ้งหวานนะคะ ณ ประเทศอังกฤษ เย้ หญิงนุชก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะ เพราะว่า ได้ดอกแรกนะคะ เห็ดผึ้ง แล้วก็อันนี้ <laughs> เป็นเห็ดแอม อันนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน มันเป็นแบบพุ่มไม้ มันยังบ่อันนั้น มันยังแบบ มันยังมองไม่เห็นนะคะ ต้นอันนี้มันยังไม่ไม่ล้มลงนะ ถ้าต้นอันนี้ล้มลงมันคงจะเห็นดีกว่านี้นะคะ แต่เราก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้หญิงนุชก็มากับเพื่อนสามคนนะคะ พี่น้อง เพื่อนๆคะหญิงนุชพ้อดอกนึงแล้วนะคะ งามงาม นี่เลยนะคะ สวยปะ ดอกดีงามเลยดินี่ สวยงามนะคะทุกคนจ๋า ไปหาดอกที่สองกันต่อเลย พี่น้องหญิงนุชพ้ออีกแล้วนะคะ พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว นี่ดอกนี้นะคะน้อยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อุปุอยู่นะ นี่อุปุเลยอุปุเลยนะคะ ปาดพี่น้องเห็ด คือมางามแท้มันก็ออกนะคะทุกคน มันหอกก็ออกมันหอกก็ออกนะคะ เมื่อนี้นุชได้ดอกเดียวนี่ได้หลายดอกอยู่นะคะ พี่แก้วก็ได้นะคะ ทุกคนนี่มันออกคู่กันนะคะ พุทธะอุปุอิปิเลยนะคะ อุปุอิปินะคะ เดี๋ยวเอาใส่ก่อนแล้วค่อยไป ตัดขานะคะพ่ออย่างนี้มีมือเดียวนะคะ มีมือเดียว มาหันพี่แก้วพ่อไอ้นี่เห็นปะ มันไม่มีเพื่อนเหรอพี่แก้ว
เออ นั่นแหละพี่แก้วหาไม่เจอแล้วมันมีแค่อันเดียว
มากับพี่แก้วเหมือนเดิม
ไม่มีอีกดอกหนึ่งเล็กนิดเดียวแต่
ทำไมไม่เอาอ่ะ
พี่แกเก็บแล้วพี่ก็
มีใครมองเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะหญิงนุชมองเห็นคนเดียว เห็นปะมันกำลังจะออกนะคะทุกคนมันยังไม่ออก มันยังไม่ออกดีนะคะ นี่เห็นปะ อืมเห็ดผึ้งนะคะ มันดอกเล็กๆนะคะทุกคน ดอกน้อยๆตะเอ้อนะคะกำลังสิเป็นแต่แซ่บนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอ ดอกนี้นะคะแล้วเราก็จะมองหาอีกดอกหนึ่งนะคะ ตอนนี้ หญิงนุชก็ได้อ่ำ นิดน้อยแล้วนะคะยังยังพึ่งพึ่งอันนั้นนะคะมองไม่ค่อยเห็นมันออกก็ออกเนาะ นี่นะคะถมไว้นี่ก่อน มองหาเพื่อนมันซิมันมีเพื่อนไหม มันมีเพื่อนไหม เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เพื่อนๆเจออีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นปะ เห็นไหมคะ นี่สวยๆเลย นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ดอกนี้งามๆนะคะ เห็นไหมเห็นรถค่อยๆหานะคะ เอาใส่นี่ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตัดขานะคะ มีอีกไหมมีอีกไหม เจอเพื่อนมันไหม อืม เจออีกแล้วทุกคนเจออีกแล้ว วันนี้สองดอกเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เห็นปะ นี่เลยนะคะนี่ดอกนึง นี่ดอกนึงนะคะนี่ดอกนึง ปาดงามงามทุกคน สวยมากนะคะ พูดเบาๆนะคะพูดเบาๆ เดี๋ยวกระรอกจะตื่นนะคะนี่เลยนะคะ สองดอกสวยๆนะคะว้าวสวยมากสวยมาก ใส่ตะกร้าเข้าไว้นะคะใส่ตะกร้าไว้ก่อน ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะทุกคนมองหาสิ มีผู้ใดเห็นบ่ มีใครเห็นไหม มองหาซอยหญิงนุชนะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มันนี้นุชไม่ได้เอาไม้มานะคะอาจจะเสียงเบาๆหน่อยนะคะทุกคน เสียงมันอาจจะเบาๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ตะกี้นุชย่างข้ามไปข้ามไม้นะคะบ่เห็นนะคะ เดินข้ามไปข้ามมาตะกี้น่ะ บ่เห็นเห็ดดอกนี้นะคะทุกคนจ้า ตั้งเทเลอยู่น่ะ พนาบอกงามนะคะทุกคนมา เห็ดพึ่งหวานมื้อนี้หญิงนุชจะพาไปแกงเห็ดนะคะ ได้หลายดอกอยู่นะคะกำลังจะอันได้หลายดอกอยู่นะคะดอกสวยๆนะคะทุกคน ไปหาต่อหาต่อ มันต้องหาวนไปวนมานี่แหละ
นูซี่สวยๆทั้งนั้นเลย
อ๋อคนสวยเนี่ย
ตุนตุนเนาะ
หางใจแห้งสวยพุ่นอ่ะ
เออ
โอ้เด้อ
เพื่อนๆดูป้าบุ๋มก็ได้สวยๆอ้าวดอกอะไรงามแท้น่ะ
โอ้ ยได้แต่ละ
ตาบ่ดี
นี่หญิงนุชนะคะ
แต่ละดูดูน้องนูซี่กำลังกำลังงามเลย
เออเออเออ เออแก้วแก้วอะสวย
อ่ะ
ใช่ไหม
เออ
พวกเรามาเก็บเห็ดวันนี้เราได้คนละแกงนะคะทุกคน
คนละหม้อคนละ
คนละ
คนละ
หม้อ
หม้อ
จาน <laughs> คนละถ้วย
มากับพี่บุ๋มพี่แก้วมาดามแก้วเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวการในป่านี่ขยันเหลือเกินเนาะ
อืม
เออ
เราก็จะมาเรื่อยๆนั่นแหละไม่ยอมท้อ ครั้งแรกเราไม่ได้สักดอกแล้วพี่แก้วนะ
คะแนนไม่ได้สักดอกไอ้เนี่ยเข้าสูงขนาดนี้พี่ปุ๋ม
ครั้งที่สองได้
น้องนุชเราจะเข้ามาทำไมเนี่ยสูงขนาดไม่ได้เห็นแน่
ครั้งที่สองเราได้สามดอกหรือเปล่า
ๆเราได้ ได้กลุ่มหนึ่งได้ประมาณสักสิบดอกถูกไหม
อ่ะ ใช่ไหม ครั้งนี้เราก็ได้อยู่นะคะ
วันนี้ก็ได้เยอะกว่าที่ครั้งที่สาม
เดี๋ยวอาอาทิตย์หน้าออกเยอะกว่านี้
ไปทางนู้นไหมพี่หนูว่าอาทิตย์
นี่ ออกถนนแล้วเดินตามถนนตรงนั้นหรือว่า
ตอนนี้พวกเราก็จะออกจากป่าแล้วนะคะ พวกเราก็ได้เห็ดอยู่นะคะทุกคนได้เห็ดคนละแกงนะคะเห็ดมันยังไม่ได้ออกนะคะทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้พวกเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะได้เห็ดคนละแกงสองแกงเนาะ อันมาได้หลายได้หน่อยกับมาได้ มาเรื่อยๆนะคะเราจะมาอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you next video บ๊ายบาย